สวัสดีครับก็ผม Bankgarmo เกม caster แคสเกม Dragon Ball Dokkan Battle อีกเช่นเคยผมนะครั้งนี้ก็ถึงเวลาแล้วการเปิดกาชา LR 6 ปีที่หลายท่านรอมาร่วมปีครับผมนะ ส่วนผมไม่ได้รอด้วยผมใช้ไปเปิดนู่นนี่บ้างเพิ่งจะเปิดการันตี LR ไปเมื่อ part ที่แล้ว แล้วผมก็สามารถเก็บเพชรได้ถึง 221 เพชรครับผมนะ เพื่อมาเปิด step ของ2กาชานี้ได้ทั้ง 2 อันเลยครับผมนะ ก็คือมันพอที่จะเปิด 3 อันแล้วก็ฟรีอันหนึ่งได้ถึงทั้ง 2 กาชา ผมก็เลยคงจะมาเปิดทั้ง 2 กาชาไปเลยนะ ขอเปิดแบบลดราคาให้จบๆไปก่อนแล้ว มันได้หรือไม่ได้อะไรค่อยว่ากันอีกทีครับผมนะ ก็อย่างผมบอกไปมันแจกค่อนข้างเยอะอีเวนต์ค่อนข้างจะเยอะครับผมนะ ผมไปนั่งเก็บ ตอนแรกผมหมดใช่ไหมหมดกับการันตี LR ไปผมก็เก็บจนได้ 200 กว่าอีกแล้วเนี่ย นี่คือนั่งเก็บอย่างเดียวนะไม่มีเปย์เพิ่ม มันค่อนข้างจะแจกเยอะครับผมนะ โอเค งั้นเราก็มาดูคร่าวๆว่าแต่ละกาชาเป็นอะไรบ้างผมนะ หลักๆแล้วทุกคนคงอยากได้ตัวนี้ผมนะ LR โงกุลอัตราเห็นแก่ได้สีฟ้า เขาบอกว่ามันเก่งที่สุดแล้วในบรรดาทุกตัวที่มี <laughs> ดังนั้นถ้าใครสนใจก็เล็งได้ แล้วก็มี Ultimate โกฮังกับพิกโกโลใหม่ครับผมนะ ซึ่งมันก็จะเป็นเซตอีกกาชาหนึ่งก็จะมีเหมือนกัน แล้วก็มี LR มาจินบูนี่ก็อยากได้นะมันรอดี <laughs> LR คิดโกฮังก็อยากจะได้เหมือนกัน เพราะว่าทีมคาเมห้าผมตอนนี้สุดยอดมาก มี LR โคคูฟ้าด้วยผมนะ LR หลายตัวอยู่เนี่ย แล้วก็มีโคคูตัวนี้ผมยังไม่มี ตัวนี้ก็ยังไม่มี ตัวนี้ผมมีแล้วตัวหนึ่งอัตตาเห็นแกได้นี่ในอนาคตก็จะมี EZA ของ Global นะ ใกล้จะมาเหมือนกันโอเค นอกนั้นก็อย่างที่เห็นครับผมนะ ส่วนอีกอันหนึ่งเบต้า ถ้าเกิดว่าใครติดตาม live stream ผมก็จะรู้ว่าผมเล็งกาชานี้มากกว่ากาชาโงกุลเพราะอะไร เพราะว่าผมอยากได้ Kefla <laughs> Kefla แดงนะ หลักๆแล้วก็ LR เบต้าครับผมนะ เขาบอกว่า LR โคคูเน้นการหลบเบต้าเน้นการถึกครับผมนะ ใครอยากได้แบบไหนก็แล้วแต่ แต่รู้สึกว่า LR โคคูเก่งกว่าเยอะ แล้วก็อันนี้จะมีเซตโกฮังและฟรีสาผมนะน่าสนใจเหมือนกัน แล้วก็ LR เบโต้ผมนะตัวนี้หลายคนก็บอกว่าดีนะตีหนาถ้าได้ก็โอเค LR Cell ก็มีครับผมนะ LR Beta Kefla แดงตัวนี้ผมอยากได้มาก เล็งหลักๆเลย ได้มาทำทีมสาวๆเย มีฮิตเขียวอันนี้ก็โอเคนะ เบต้าก็โอเค เบบลูอันนี้ผมยังไม่มีเลย รอบนี้ID ใหม่ไม่มี แล้วก็หมายเลข17ก็โอเค นะประมาณนั้นครับผมนะ ถ้างั้นผมขอเปิดโคคูก่อนแล้วกัน เพราะผมอยากจะลุ้น Kefla เบจิต้ามากกว่า มา ก็จะวนรวมทั้งสิ้น เปิด multi 4 รอบต่อกาชา โคคู4เบต้า4ผัดกันไป อ่ะ มา โคคูรอบแรก go ถ้าที่คำนวณมันกาชาละ110ใช่ไหม ถ้าเปิดอย่างนี้ โอ้ มากันเยอะ เปิด multi แรกเป็นไง ดวงจะมาไหม เท่าที่เห็นหลายคนก็ได้กันอยู่นะ ไม่ใช่ว่าจะเกลือเลย มันมีความเป็นไปได้อยู่แล้วมั้ง แต่เปิดมาตัวจะเกลือหรือเปล่าไม่แน่ใจ ช่วงการันตี LR นี่ก็ถือว่าโชคดีอยู่นะดวงจะหมดแล้วหรือยัง อย่างน้อยได้อะไรข้างตู้แหลมๆก็ได้นะไม่ได้หวังจะเอาโคคูขนาดนั้นเพราะรู้ว่ามันยาก เกรงใจอยู่อ้อไอตัวนี้ผมเนี่ย ตัวนี้ก็โอเคไปทำได้อยู่ โอ้ โนวาเชลลอนอะ ตัวนี้ผมยังไม่มีมั้งรู้สึก โนวาเชลลอน แล้วก็ได้คูปองด้วยเอาไว้เปิดต่ออีกโอเค <laughs> มา คือโปรโมชั่นเยอะมากผมนะลดราคาได้คูปองโอ้เบต้ามารวมร่างไหมเบต้า come on ไม่มาวะมึงลอยมาทำไมเนี่ยมึงบินมาไม่ยอมรวมร่างเบโต้กับตูเวเลย มันตีที่สองครับผมนะยังไม่เห็นแววดวงผมจะมีไหมวะเนี่ย โอ้โห มันช่างมืดมนเหลือเกินอนาคต ดูคิดถูกคิดผิดกว่าเนี่ย ไปเปิดแต่เบต้าน่าจะดีกว่า <laughs> โอ้บอย โอ้โห มีแค่สุดท้ายอันเดียวใช่ไหมรอบนี้เกลือรับประทานครับผมนะโอเคเริ่มท่าจะไม่ดี มาอันสุดท้ายก่อนจะได้เปิดฟรีอาจจะไม่ได้ตอนเปิดฟรีก็ได้ใครจะรู้ลุ้นเอาไว้ รอบนี้อัตตาเห็นก็ได้ไม่ใครเลย โงกุลอัตตาเห็นก็ได้เพื่อนไม่มีเพื่อนไม่ครบ แต่ผมรู้สึกว่าเคยดวงดีกับอะไรอย่างนี้อยู่ ตอนมันอัตตาเห็นก็ได้เพื่อนไม่ลอยมาด้วยเนี่ย เหมือนเคยโชคดีอยู่ แต่ไม่รู้รอบนี้จะมีอะไรหรือเปล่าโอ้เวรกรรมโอ้เวรกรรม โอ้เวรกรรม What the fuck เห็นแต่ความเกลือผมนะเค็มมาก โคคูบอกไม่ศรัทธาในตูไงไม่ต้องเอาเลี้ยงสิ้นไม่ได้อะไรเลยจริงๆ <laughs> สักนิดนึงก็ไม่ได้เลย โอ้โห โอ้โหคือแบบไม่มีอะไรเลยครับผมนะ มันแย่มากขนาดนั้นทานอามารอบฟรีก่อนจะไปหาเบต้าผมนะผมกลับไปพึ่งเบต้าดีกว่าแม่งโคตรเกลือเลยฮะ โอ้ บูกับทรังมากับไม้ ได้ข่าวมันดีไม่ใช่เหรอทรังบินมากับไม้อ่ะได้ข่าวว่าดีอยู่ไม่ใช่เหรอ เหมือนเดิมผมนะผมก็ไม่รู้ว่าแอนิเมชันไหนไม่ได้อะไรบ้าง <laughs> จำไม่เคยได้ที ทรังกับไม้เลยนะต้องได้แล้วแหละใช่ไหม Come on God damn it มันมาแล้วมันต้องมีอะไรเกิดขึ้นป่าวะ มันมาเฉยๆจะได้อะไรป่ะ Come on man เฮ้ย ทั้งแอนไม fake ไม่ผมไม่ fake นึกว่าจะ fake อู้ LR โกฮังโอเค ทีมคาเมห้าผมเสร็จสมบูรณ์แล้วผมเนี่ย เคล LR คาเมห้าทำได้แล้ว อู้แล้วก็ฟรีเซอร์ตัวนี้ค่อนข้างจะธรรมดาไม่มีอะไรมาก โอเคผมนะอย่างน้อยกาชาโคคูผมได้ LR โกฮังมาที่ผมก็เล็งว่าจะเอาเหมือนกัน นะแล้วก็ได้มาจริงๆก็โอเคใช้ได้อยู่ โอเคจบกาชาโคคูยังไม่ได้โคคูผมนะค่อยว่ากันอีกทีเราไปหาเบต้ากันดีกว่า Hello เบต้ามา ถ้าได้ LR เบโต้ก็ดีเลยเนี่ย แต่หลักๆคือเลง Kefla อู้เทนทั้งดีไหมเหรอ ดีเลยแหละเทนมากระทั่งเนี่ยเห็นไหมดวงผมไม่อยู่กับเบต้าว่ะเราศรัทธาในเบต้าเว้ยศรัทธาในเบต้า and Kefla เทนทั้งมาได้ของดีแล้ว ใช่ไหมเทนทั้ง ดูชอบเล่นตัวเองมากเทนทั้งตั้งแต่ได้มาเล่นไม่หยุด เอาดวงมาให้หน่อยที่เทนทั้ง Come on man Fake out วืดตัวอะไรอู้โอเบต้า4เบต้า4ตัวนี้เฉยๆแล้วอ่ะเอาจริง EC เบต้ายังน่าใช้กว่าอีก <laughs> มันตกยุคไปมากเลย LR เบต้าตัวนี้ผมนะได้พูดตามตรง แค่นี้อะเทนทางแมน แต่ก็โอเคปลดเส้นทางเพิ่ม เหมือนมันตกยุคไปแล้วไอ้ตัวเนี้ย <laughs> ไทยพูดตามตรง โอเคมา Kefla ได้ไหมครับ Kefla เลยก็ได้นะถ้าไม่ได้เดี๋ยวตูจะไปแลกนะไปบอกให้ <laughs> อย่าให้ตูต้องแลกนะ <laughs> แม่น ผมรู้สึกว่าดวงผมแม่งดวงกุดมากครับผมเนี่ย ไม่มีแววจะได้ตัวใหม่อะไรเลยดูแล้ว มันช่างเกลือเหลือเกิน โอเคโน กูจะเอา Kefla ล่างแดงไม่ใช่ล่างนี้นี่มันล่างเหลือง ซึ่งได้มาก็ดีแหละผมก็ปลดเส้นทางเพิ่มแต่ว่ากูอยากได้ล่างแดงไม่เอาล่างเหลืองมาแสดเอ้ยมันเข้าใจผิดกูจะเอาสีแดงไม่เอาสีเหลือง เกมบอก Kefla จะไม่เอาไปไม่กูจะเอาสีแดงไอ้แสด แมน ตัวสุดท้ายตัวอะไรอีกอะ อ๋อเด็กเนิร์ดไม่ใช่ LR ด้วย มันไม่อยู่ในนี้มันจะโผล่มาได้ไง โอเคผมนะครั้งสุดท้ายก่อนจะฟรี นะตอนนี้นี่ ก็ได้ LR มา2ตัวถามว่าเกลือไหมมันก็จะไม่ขนาดนั้นโอ้เบต้ามารวมมาเร็ว อย่าบินมาแบบไม่ทำอะไร ไม่เคยจะรวมกูเลยมึงบินมาทำไมหลายรอบเนี่ยไม่เคยจะรวมร่างกับกูไอ้เฟรเอ้ย ปาก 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 แม่งเอ้ย คงได้ไปนั่งเก็บเพชรมาหาเปิดต่อผมนะยังแทบไม่ได้อะไรที่นั่นเลย ตัวอะไรอะล่างไหนอะโอ้ มาผมนะถึงคราวเปิดฟรีรอบเบเอรอบโงกุลผมก็ดวงดีอันฟรีป่ะ รอบนี้จะมีดวงที่อันฟรีเหมือนเดิมวิสมาทำไมมาก็ทำงานหน่อยเฮ้ย Give it to me give it to me now ตัวสอนแปลกๆเบต้ารวมร่างเบโต้โอเค ผมต้องได้อะไรดีๆแล้ว แล้วก็มี โอเคได้ของดีแล้วผมน่าจะได้อะไร Come on Kefla อ <laughs> ยากได้มากกว่า LR อีกวะ <laughs> Come on man มันได้แหละแต่มันจะได้อะไร ทำไมตูรู้หรอกตูรู้ว่าตูจะได้อะไรไม่ต้องมาทำไอ้นั่นโอ๊ะอะไรอะ ฮะ ไม่ใช่ตัวนี้ไม่ใช่ดูครั้งไม่ใช่ตัวนี้มาจากไหนไม่ใช่ตัวนี้ <laughs> ดวงตัวไม่ได้เบโต้ไม่ได้มาเพื่อตัวนี้ไม่ใช่แล้ว <laughs> Fake out ไม่ fake โอเค โอเคมาได้ let's go ได้แล้วเล็งอยู่โอเคไม่ต้องแลกแล้วกูไม่ต้องแลกแล้วกูได้มาแล้วเยี่ยมเยี่ยม Kefla แดง let's go ได้ครับผมนะเบโต้ออกเพราะ Kefla แดงโอเคเข้าใจได้นะ สุดท้ายตัวที่ผมเล็งไว้ก็มาจริงครับผมนะเดี๋ยวผมจะรีบทำตัวนี้ก่อนเลยเย้ Kefla แดงเย้ เบบีเย่ เกิดนะ สรุปแล้วไม่ได้ LR ทั้ง2ตัวใหม่ไม่ได้แม้แต่ตัวสเต็ป ตัวนี้2ตัวใหม่ก็ไม่ได้เลย LR ตรงนี้ทั้งบูทั้งเบโต้ก็ไม่ได้ โกฮังแต่ไม่ได้เซลได้เบต้าไม่ได้โคคูได้ Kefla แดงอันนี้แหละสำคัญ ผมก็บรรลุเป้าหมายที่ผมได้เล็งไว้ผมนะคือการได้ Kefla แดงผมก็ไม่ได้จะเสีย นอกนั้นก็เดี๋ยวรออีเวนต์อะไรมาก็คงจะเปิดอีก อย่างละ multi เพื่อที่จะเอาตั๋วให้ครบแล้วก็เปิดตั๋วต่อ นอกนั้นก็รออีเวนต์มันมา เพื่อที่ว่าจะเก็บของฟรีไปเรื่อยๆ นะช่วงนี้ก็มีอะไรให้เก็บตังค์เยอะอยู่ไม่เป็นไรหรอกมั้ง <laughs> โอเคผมนะนั่นคือการเปิดกาชา LR 6 ปีในรอบแรกนี้ผมนะก็ได้อย่างที่เห็นใครชอบคลิปนี้กดไลค์ใครแชร์แล้วก็เมนต์เพื่อเป็นกำลังใจผมสำหรับผลงานผมนะถ้าเกิดใครรู้ผมเล่นเกมนี้ก็กดไลค์กันเยอะสวัสดีครับ goodbye หน่อย good night พิว เทนทั้งเยอะ ของดีดิ ไซย่า4เลยเหรอ ต้องได้ตัวดีแล้วมั้ง come on ต้องได้ LR แล้วมั้ง โอเค ได้บีรัส2ล่างเลยเคโอเค ตัวใหม่นี่ยังไม่ได้เดี๋ยวคลังฟีเจอร์จ้ะ LR ไหม LR อีกด้วยไหม โกคูก๊อตเลยนะเฟ้ยได้อีกดีไหมฟลอต เมื่อกี้มีร่างไซย่า3เป็นชู3นิ้วนี่นานๆจะเห็นทีเนี่ย ได้บีรัตล่างใหม่ก็โอเค ต่อไปก็เบต้า อู้มาตัวเดียวด้วยครั้งใหม่ come on ตัวนี้มันแลดู rate drop มันดีกว่าเปิดธรรมดาอีกเนี่ย โอเค ตัวนี้เล่นอยู่ ทั้งไม่มามันไม่ได้แค่นี้หรอก มันต้องได้ ELR เบจิตาออกแล้วครับผมนะโอเค โงคุณไม่ออกแต่ว่า LR Beta ได้มาแล้วผมเนี่ย จบแล้ว <laughs> สรุปแล้วเบต้าได้ของที่ต้องการหมดเลยทั้ง Kefla แดงแล้วก็ LR Beta แหลมมากเลย ครั้งแดงอ่ะตัวนี้ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่เกะครับ พอได้อยู่มั้ง ได้มาแล้วผมนะ LR Beta ที่เหลือก็ไปหาเปิดแต่โงคุณได้แล้วมั้งเนี่ยคงไม่ต้องเปิดอะไรเบต้าอีกแล้วอ่ะดูแล้ว <laughs> ครบหมดแล้วอ่ะได้ทั้ง Kefla แดงแล้วก็ตัวนี้โหภาพแม่งสวยดีนะการ์ด สวยดี